สวัสดีครับ อยู่กับช่องวันบ้านรีวิวบายฮอนครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ จะพามาแปลกแหวกแนวอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะพามาดู คอทอซิ่นนะครับ อันนี้เป็นผ้าซิ่น ผ้าซิ่นที่ทอด้วยมือนะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปถัดไปว่าจะให้เขาทอให้ดู อันนี้เป็นซิ่น นี่ บุกโรงงานเลยครับ <laughs> พนักงานหนึ่งคนนะครับ เป็นผ้าทอพื้นบ้านนะ อันนี้ เป็นผ้าซิ่นของเอ่อชาวบ้านตำบลน้ำอ่าง เดี๋ยวไปดูอันนี้อีกอันหนึ่ง นี่เป็นซิ่นตีนจกโอ้ย หน้านี้มันต้องอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง น่าจะดูได้นิดเดียวนะ เพราะมันยังไม่ได้กาง นี่นี่ อ่า นี่ลาย ตรงนี้นะ ที่ อันนี้ใช้มือทำ มือเก็บ เป็นงานแฮนด์เมด เดี๋ยวพามาดู ซิ่นที่เสร็จแล้ว นี่ อันนี้ซิ่นที่เสร็จแล้ว เฮ้ยแต่มันเงานะ
แต่อันนี้มันซักรีดหมักโคลน
อ๋อ มันเงานะ มันว่า
ซักรีดหมักโคลนเสร็จแล้วเรียบร้อย
เออ เงานะเองตัวใดเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้พันพันห้า
ก็ของเออ อันนี้หนึ่งพันห้าร้อย ราคาโบเต้ากันเนาะ หมดเนี่ย
สองอันนี้พัน
เนี่ยนะ
สองอันนี้พันห้า อันนี้เป็นไหม อันนี้แพงกว่า
อันนี้ผ้าไหม
อืม อันนี้เป็นผ้าไหม
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง อันไหน
อืม อันนี้ธรรมดา
นี่ธรรมดา พันห้าต้องตื่นได้ก่อน ก็มือเปี้ยง อันนี้คนก็กำลังกินข้าวอยู่นะ <laughs> ไปเรียกเขาเอามาให้ดู
อันนี้พันห้า
พันห้านะ เออ
ซักรีดหมักโคลนแล้วมันจะออกเงา มันจะเงา
อืม มันเงา มันเงา แต่อันเนี้ยเงา เออ นี่เลี่ยม เหมือน เห็นไหม
เงาแล้วมันเป็นนิ่ม มันผิว ถ้าซักรีดหมักโคลนแล้วมันจะผิว
เหมือน เหมือน เหมือนมันเป็นสองสีอะนะ ไอ้เนี่ย ดูเนี่ยสีเขียวอันเนี้ย เป็นมืดๆ แต่ถ้าโดนแสงแล้วมันจะเขียว ตัวเนี้ย เออ สวย โอเค เดี๋ยวมาดู อันนี้อีก อันนี้เป็นผ้าไหม
อันนี้ผ้าไหมเป็นมุก
อืม มันเงาไหม มันวอบแวบไหม อันเนี้ย เป็นก่อน เป็นนะ
อืมเรือ
มัน มันเลื่อมนะ
เป็นเงา
อ่า เมื่อโดน โดนแสงอะ มัน มันจะ มันจะเปลี่ยนสี มันจะวอบแวบ วอบแวบ เออ สีมันจะออก
ซักรีดหมักโคลนมันจะออกเงา
อืม
อันนี้สองพัน
สองพัน
จ้ะ
อ่ะเหลือพันห้า พันห้า อันนี้สองพัน
อืมมัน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 อยู่ที่ผ้าเป็นอันนั้นเป็นเป็น
อืม
เป็นผ้าฝ้ายธรรมดา
อืม
อันนี้มันเป็นผ้าไหม
อันนี้ผ้าไหม นี่
ผ้าซิ่นตีนแดง
เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์อื่นเนาะ นอกจากมีผ้าซิ่นแล้วก็มีการประยุกต์ มาทำเป็นกระเป๋า นี่ ใบนี้ราคา
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ นะ มีสีดำ
แล้วใบนี้
เป็นทรง
ใบนี้ ใบนี้พันห้า
อ่ะ อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาท เป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหมนะ
เป็นผ้าไหม ใช้จก จก จกมือ
จกมือจกมือคือเอามือ
แล้วเอามาทอ
สอย เนาะ
เอามือเก็บมือ
เก็บมือ อ่า เก็บมือ นี่ ใช้เข้างานไม่อายใครอะตัวนี้
<laughs>
สวย
นี่มีหลายสี
นี่ อืม ทรง ทรงก็จะเท่าๆกัน ก็น่าจะประมาณกี่เซนวะเนี่ย สิบห้า
อันนี้สูง
ยี่สิบเซนได้ไหม
อันนี้อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ดนิ้ว สูง
สูงเก้านิ้ว
อ่า ยาว สิบเอ็ดคูณเก้านิ้วเนาะ
ถ้าจะมีเล็กก็กระทัดรัดก็ก็ได้เหมือนกัน ก็มีแค่นี้เป็นถุงย่าม
อ่า
ธรรมดา
อันนี้อันเล็ก อันนี้ขนาดประมาณ เก้าปะ
สิบ
สิบ
สิบกับเก้า
สิบคูณเก้า สิบคูณเก้านิ้ว นี่นี่ ฝั่งนี้ก็มี ไปดูใกล้ๆ นี่นะ อุ้ย นี่ก็สวย เออ นี่ก็สวย โอ้ นี้ อันนี้ดิ สีม่วงก็สวย โอ้ สีนี้ สีนี้ขึ้นนะ สีส้มๆเนี่ย
เหลืองทอง
เออ เหลืองทองเหรอ
เลือกทองเหลืองเหลืองทอง
ขึ้นตาดีอยู่ นี่ก็สวย นี่สีตัดกันดิ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ เนี่ย สีนี้สวยนะ ดูดิ ดูมันเงา ดูมันเงา มันไอ้นี่แดดดิ เวลามันโดนแสงอ่ะ มันขับไม่นี่ดิ ใบเท่าไหร่นะอันนี้
อันนี้เจ็ดร้อย
อันนี้เจ็ดร้อย
จ้ะ อันนี้พันสอง
อ๋อเหลืองอะไรนะ อะไรอะไรทองนะ
เหลืองทอง
ส้มทองเหลืองทองพันสอง อันนี้เจ็ดร้อย อืมสวย ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเบอร์ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง นะครับ อ่า หรือพี่คณิษฐาปิ่นทองนะครับ นี่ แกเป็นคนทำเองครับ อ่า ทำเองทั้งหมดเลย
ทำเองทอเองทอทุกอย่างทำเอง ทอเองมาเย็บเองตัดเอง
ขั้นตอนทุกขั้นตอน ทุกขั้นตอนทำเองเลยนะ
ทำเองหมดทุกอย่าง
ไม่ อ่า ก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนแล้วก็ฝากติดตาม ช่องบ้านบ้านรีวิวฮอนบายฮอนเองครับด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพามาดูพี่เขาทอเก็บ เออ เนี่ยมาเก็บตรงนี้ แล้วก็ทอตรงนู้น อ่า สักนิดหน่อยเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ